ทำไม Google ถึงยอมให้เปลี่ยนชื่อ Gmail ทุกคนครับ Gmail ที่เราใช้มาตั้งแต่เด็กเนี่ยกำลังจะเปลี่ยนชื่อได้แล้วครับ แล้วทำไม Google ถึงยอมเปลี่ยนกติกานี้ ทั้งทั้งที่ผ่านมาเนี่ย Gmail ได้ยึดหลัก หนึ่ง อีเมลเท่ากับ หนึ่ง ตัวตนตลอดชีวิต เดี๋ยววันนี้ผมมาเล่าให้ฟังครับ เมื่อก่อนนะครับชื่ออีเมลเนี่ยคือเรื่องส่วนตัวที่ตั้งตามอารมณ์วัยรุ่นหรือว่าความชอบ แต่วันนี้ครับอีเมลมันได้กลายเป็น digital identity หลักที่ผูกกับงานเงิน เอกสารราชการ แล้วก็การยืนยันตัวตนแทบจะทุกแพลตฟอร์ม ซึ่งปัญหานะครับคือชื่ออีเมลที่ไม่เป็นทางการเนี่ยมันก็อาจจะลดความน่าเชื่อถือในการทำงาน แต่การที่จะสมัครอีเมลใหม่เนี่ยมันก็ต้องย้ายข้อมูลแถมยังเสี่ยงเรื่องความปลอดภัยแล้วก็สูญเสียประวัติสำคัญไปอีกด้วย นี่นะครับก็เลยเป็นเหตุผลที่ Google เนี่ยเปิดให้เปลี่ยนชื่ออีเมลได้ โดยยังเก็บข้อมูลเดิมเอาไว้ แล้วก็ให้อีเมลเก่านะครับทำหน้าที่เป็น alias หรือว่านามแฝง ซึ่งมันก็สะท้อนแนวคิดใหม่นะครับที่ว่าตัวตนดิจิตอลเนี่ยไม่จำเป็นต้องเหมือนเดิมไปตลอดชีวิต แต่ว่าควรจะปรับตามแต่ละช่วงของผู้ใช้มากกว่า และแน่นอนครับว่าฟีเจอร์นี้มันก็ยังมีข้อจำกัดอยู่ คือมันเปลี่ยนได้ปีละครั้ง และรวมกันเนี่ยไม่เกิน สาม ครั้งตลอดอายุบัญชี และชื่อเดิมนะครับก็จะถูกล็อกเอาไว้ สิบสอง เดือน เพื่อลดความเสี่ยงในการปลอมแปลงตัวตน แต่ว่าถ้าหากมองในอีกมุมหนึ่งนะครับนี่มันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องของฟีเจอร์อย่างเดียวครับ แต่ว่ามันคือเกมการแข่งขันของแพลตฟอร์มในการทำให้ผู้ใช้เนี่ยอยู่ต่อโดยไม่ต้องย้ายบัญชีออกจากระบบ Google เพราะว่ายิ่งโลกดิจิทัลผูกกับอีเมลมากเท่าไหร่นะครับความยืดหยุ่นในการจัดการตัวตนเนี่ยมันก็ยิ่งสำคัญมากขึ้นเท่านั้นครับและนี่เองครับก็อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ Google เนี่ยยอมเปลี่ยน